ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Six Element นะครับ หรือว่า @SixElements4289 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปนะครับ เก็บตกให้กับเพื่อนๆนะครับ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะครับ เดี๋ยวเราขอดูไพ่หน่อยนะครับ ว่าสถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจของเพื่อนๆชาวธาตุลม ในห้วงเดือนมีนาคม 2567 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลครับ ในห้วงเดือนมีนาคมนะครับ รู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆต้องเน้น นะครับ การมีสติ ในการดำเนินชีวิตนะครับ เน้นทุกๆขณะเลย เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะมี ภารกิจการงาน นะครับ ความรับผิดชอบมากมาย อาจจะต้องเดินทางบ่อย ต้องตรวจเช็คนะครับ ทั้งสุขภาพร่างกายเราความพร้อม ยวดยานพาหนะต่างๆดำเนินชีวิตนะครับ ใช้เครื่องจักรใช้ยานพาหนะนะครับ ขับรถนะครับอย่างมีสติ มันดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรานะครับ ให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะดูในเรื่องการงาน การงานเพื่อนๆ ชาวธาตุลมนะครับกุมมิถุนตุล เพื่อนๆเป็นคนที่มี skill มีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ถ้ามีงานนะครับให้รับผิดชอบแล้วมันรีบด่วนเร่งด่วน เพื่อนๆต้องค่อยๆนะครับ ทำเข้าใจในเนื้องาน ตรงนั้นนะว่าเขาต้องการอะไร ไม่งั้นมันอาจจะ พลั้งเผลอหรือว่า จัดการการงานไม่ตรงประเด็นไม่ตรงเรื่องนะครับ ที่เขามอบหมายหรือรับผิดชอบให้เราดำเนินการ นะครับ ถ้าเราหากเรานะครับไม่ตรวจดูงานหรือว่าไม่ปฏิบัติงานด้วย ความตั้งใจหรือว่าสติที่โฟกัสในเรื่องตรงนั้น อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับ รอบคอบ ในการปฏิบัติงาน นะครับ ในเรื่องการงานนะครับ เพื่อนๆ ชาวธาตุลม อาจจะต้องมีการเดินทางค่อนข้างบ่อย นะครับ การเดินทางต่างๆเหล่านี้อาจจะต้องใช้เวลา ตรวจสอบตรวจเช็ค ถ้าเป็นเราขับรถเองนะครับยวดยานพาหนะเราอยู่ใน สภาพที่พร้อมหรือไม่ หรือว่าการเดินทาง ด้วย ระบบขนส่งสาธารณะ นะครับ รถไฟฟ้า รถเมล์หรือแม้แต่ เครื่องบินนะครับ ต้องเผื่อเวลาสักหน่อย เผื่อเวลาในการเดินทาง ไม่งั้นมันจะรีบเร่งรีบร้อน นะครับ อาจจะตกรถอาจจะตกเครื่องบินหรือว่าอาจจะ ก่อให้เกิดความไม่สะดวกนะครับ ในการ ปฏิบัติงานในการดำเนินชีวิต ได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งสติให้ดีนะครับ เผื่อเวลาในทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องการงานวางแผนซะก่อน คำนวณเวลา ระยะทางใกล้ไกลการ เดินทางที่เหมาะสมจะได้ไม่เร่งร้อนจะได้ไม่รีบร้อน เราจะได้ไม่หลงลืม นะครับ มีสติกับการดำเนินชีวิต ข้อขัดข้องปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ จะได้ลดละหรือเบาบางลง นะครับ ในเรื่องการงานเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่า มันจะมีการขยับขยายที่ผ่านมาในเรื่องการงานของเพื่อนชาวธาตุลมค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อย อดทนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในเรื่องการงานเนี่ย มันจะคลี่คลายมันจะมีการขยับขยายมีความ เจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จ สมดังที่เพื่อนๆ ทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือว่า เฝ้ารอเฝ้าคอย หลังจากที่เหนื่อยมามากพอสมควรแล้ว อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเจาะดูในเรื่องการเงิน การงานการเงินก็ ผูกพันสอดคล้องกัน นะครับ ถ้าเพื่อนตั้งสติในการปฏิบัติงานหรือในการดำเนินชีวิต โอกาสในการสร้างสรรค์ในการพัฒนา ลงทุนเงินที่มีอยู่ หรือว่ากิจการการงานให้มันเจริญโตให้มันงอกเงย ก็มันมีความเป็นไปได้สูง เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆขาดสติบ้างหรือหลงลืมหรือว่ารีบเร่งจนเกินไปบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายรายจ่าย ที่ไม่จำเป็นต้องซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ สิ่งของแต่หากเสียหายหรือว่า สูญหายนะครับ มันจะเกิดความ ไม่จำเป็นในสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง เก็บหอมรอมริบหรือว่าเอาไปจ่ายใช้จ่ายอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์อาจจะต้องมาซ่อมแซมอุปกรณ์ซื้อของใหม่อะไรตรงนี้ ที่เกิดจากการเราขาดสติหรือว่าพลั้งเผลอหลงลืมไป หรือแม้แต่นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การจะจองการจะจ่ายการจะโอนอะไรนะครับตรวจสอบตรวจเช็คให้แน่ใจว่า เป็นบัญชีเป็น สินค้าบริการที่มีตัวตนจริงๆนะครับ มีความน่าเชื่อถือ นะครับ ใช่ เว็บอย่างเป็นทางการใช่เพจอย่างเป็นทางการใช่บัญชีอย่างเป็นทางการของ สินค้าบริการเหล่านั้นจริงๆนะครับก่อนที่จะจ่ายก่อนที่จะโอน นะครับ ก็จะ สามารถป้องกันนะครับ การถูกหลอกลวงหรือว่าสูญเสียเงินโดยไม่จำเป็นหรือว่า สูญเสียแล้วโอนแล้วไม่ได้สินค้าไม่ได้บริการต่างๆเหล่านั้นมา สมตามที่เราตั้งใจ ในเรื่องการเงินถ้าเพื่อนๆรอ การเจริญเติบโต ความงอกเงยของสิ่งที่เพื่อนๆได้ลงทุนลงแรงไป ผลการลงทุนผลการปฏิบัติงานตรงนี้ ความสำเร็จ สิ่งที่เพื่อนมุ่งหวังนะครับ อดทนอีกนิดนึงนะครับมาแน่นอน ขอให้เพื่อนดูแลนะครับสุขภาพร่างกายความคิดจิตใจ สิ่งของรอบตัวยวดยานพาหนะต่างๆให้มันพร้อมให้มันสมดุลดีกว่า นะครับ เพื่อนๆมีความรู้ความสามารถงานเพื่อนๆเยอะอาจจะหนักอาจจะเหนื่อย หาเวลาพักผ่อน นะครับดูแลสุขภาพร่างกายแล้วเดี๋ยว การเดินทางการขยับขยายในเรื่องการงานนะจะนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งการเงินที่เพื่อนๆ พึงพอใจแน่นอนนะครับ เจาะดูส่วนหนึ่งในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ นะครับค่อนข้าง ถ้าเพื่อนๆได้คบได้คุยได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือรู้จัก มักคุ้นกับใครอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่พร้อมที่จะปรับ พร้อมที่จะ ต่อสู้กันฝ่ากันไป ค่อนข้างมีศีลหรือว่ามีต้นทุนบุญกุศล ที่ใกล้เคียงกันนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชักพานำพาให้มีโอกาสได้รู้จักได้เรียนรู้ นะครับอาจจะเป็นคนที่แวดวง สังคมการงานการเรียนนะครับที่เดียวกัน ก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับเพื่อนๆบางทีในเรื่องอารมณ์นะครับความไม่ พออกพอใจสิ่งที่มีมากระทบแล้ว ใจเร็วหนุนด้าตัดสินใจนะครับ ใช้อารมณ์ฉุนเฉียววู่วามต่อกันนะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับ ช่วยเหลือดูแลกันนะครับ พากันไปสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตนะครับทำงานร่วมกันลงทุนร่วมกันหรือว่า แม้แต่ว่าไปท่องเที่ยวนะครับ เดินทาง บางทีอาจได้เห็นมุมมองให้ได้เห็นความคิดได้เห็นทัศนคติที่ เรียนรู้เข้าใจนะครับกันได้อย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้น ลดละเลิกละวางในเรื่อง อารมณ์นะครับความโกรธความ ไม่ได้ดั่งใจนะครับวางสิ่งต่างๆเหล่านั้นลงค่อยๆทำเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ นะครับศึกษากันไป ในเรื่องอารมณ์ในเรื่อง ความต้องการที่จะให้สิ่งต่างๆเป็นไปดังใจเราเนี่ย มันอาจจะ เป็นสิ่งอุปสรรคเป็นสิ่งที่ขัดขวางการที่เราจะได้ทำความเข้าใจหรือว่ารู้จักกันนะครับ กันอย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูแนวโน้มหน่อยนะครับเพื่อนๆชาวธาตุลมแนวโน้มในเรื่องการงาน จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาสอดคล้องกับพลังงานที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่ก็คือ ความสุขความสำเร็จการประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเนี่ย เพื่อนๆ ทำได้แน่นอนสำเร็จแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องลดละเลิกในเรื่องของ ความคิดวิตกกังวล นะครับตั้งสติโฟกัสไม่งั้นมันจะผิดพลาดหรือว่าหลงลืมหรือว่า อาจถูกโกงถูกหลอก หรือว่าเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสียไม่จำเป็นเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่กับ ขณะปัจจุบันตรงหน้าสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่ พลั้งเผลอเผลอเลอไปมันก็เกิดความเสียหายแม้ว่าจะเล็กจะน้อยก็ตาม มันจะ รบกวนนะแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยก็ตามถ้าเพื่อนๆพลั้งเผลอหลงลืมหรือว่าคิดวิตกกังวลจนเกินไปมันก็เป็นสิ่งที่รบกวนการปฏิบัติงานการทำงานการสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตในเรื่องการงานตรงนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะเรื่องราวผ่านพ้นไปเพื่อนๆก็ ทำสำเร็จอยู่แล้วประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานสมกับที่เพื่อนๆได้ทุ่มเทนะครับแรงกายแรงใจลงไป ส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วดูแนวโน้มในเรื่องการเงิน นะครับ เพื่อนค่อนข้างมีภาระค่าใช้จ่าย มากสักหน่อยนะครับขอให้เพื่อนบริหารจัดการให้ดีนะครับสิ่งใดๆที่มันยัง ไม่จำเป็นหรือว่าฟุ่มเฟือยนะครับตัดออกไปก่อน นะครับบริหาร ให้แต่ละช่วงเวลาแต่ละเดือนเนี่ยผ่านพ้นไปได้อย่างพอดีไปได้อย่างเหมาะสม นะครับ ในตรงนี้ถ้ามีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือว่า ช่วยกันดูแลช่วยกัน support ก็ ติดขัดตรงไหนตรงไหนยัง ไม่ได้ต้องรอไปก่อนก็ขอให้ พูดจาทำความเข้าใจกันนะครับ คนที่มีความรักมีความเมตตามีความปรารถนาดีต่อกันนะครับก็ น่าจะพร้อมที่จะเข้าใจในเรื่องต่างๆตรงนี้ บริหารจัดการในเรื่องสิ่งที่มันจำเป็น สิ่งที่มันอาจจะฟุ่มเฟือยหรือยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยก็ขอให้รอไปก่อนนะครับพูดคุยทำความเข้าใจกัน นอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากหาช่องทางเสริม ในการสร้างงานสร้างเงินนะครับ ก็ขอให้ลองคิดลองพิจารณาดู นะครับอาจจะร่วมกับคนที่เขา มีความคิดมีความชอบที่อยากจะทำธุรกิจ ค้าขายหรือว่า สร้างช่องทางในอาชีพใหม่ๆนะ ลองคิดลองพิจารณามีโอกาสที่เพื่อนจะได้ มีแหล่งหรือว่าช่องทางรายได้เสริมเพิ่มเติมนอกจากอาชีพหลักอาชีพประจำอาจจะมีรายได้จากรายได้งานเสริมนะครับงานฟรีแลนซ์หรือว่าการค้าการขาย นะครับ ที่เพื่อนๆคิดพิจารณาแล้วเจอช่องทางใหม่ๆนะครับเพื่อมาเสริมสร้างชีวิตให้มัน มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับมาจัดการกับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่มันรุมเร้าเราอยู่นะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับเพื่อนๆจากธาตุลมด้วย ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจาะดูในเรื่อง แนวโน้มของความรักความสัมพันธ์นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แนวโน้มในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ค่อนข้างสอดคล้องกับพลังงานจากไพ่ทาโร่เมื่อสักครู่เลยก็คือ นะครับ ลดละอารมณ์นะครับที่มันร้อนที่มันรีบที่มันเร่ง ใจเย็นขึ้นสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าอยู่ใน การพัฒนาคบ รู้จักพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ ก็ ถ้อยทีอาศัยกันนะครับ อาจจะโฟกัสพลังงานที่เรารู้สึกว่าค่อนข้าง ตอนนี้ค่อนมีความอะไรล่ะเพื่อนๆชาวธาตุลม มีพลังงานค่อนข้างเยอะ อาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายหรือว่า ยังเกิดความโกรธความโมโหมีพลังงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะ พลังงานของ ไพ่ทาโร่เหมือนแนะนำว่าค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เอาพลังงานตรงนี้นะครับไปใช้ในเรื่องการงานหรือว่าหาโอกาสในการ เดินทางท่องเที่ยว เที่ยวไปด้วยนะครับดูช่องทางโอกาสในเรื่องการสร้างงานสร้างเงินไปด้วย นะครับลดละวางพลังงาน ที่ นำไปใช้ไม่เกิดประโยชน์นำไปใช้ในการทะเลาะเบาะแว้งหรือนำไปใช้ ฉุนเฉียวนะครับ ใช้อารมณ์ต่อกันไม่เกิดประโยชน์นะครับเพื่อนๆไงก็บอยก็ขอให้กำลังใจกับเพื่อนๆชาวธาตุลมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูคำแนะนำนะครับ จากไพ่ออราเคิลกันสักนิดหนึ่งว่า จะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวธาตุลมกุมภ์มิถุนตุลบ้างนะครับ พลังงานของไพ่ออราเคิลนะครับ ออกมาค่อนข้างสอดคล้องกับพลังงานจากไพ่ทาโร่ที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ ไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆเคลียร์พลังงานนะครับความคิดครุ่นคิดวิตกกังวล ความเข้มข้นจริงจังหรือว่าอารมณ์โกรธอารมณ์โทสะต่างๆเหล่านี้ นะครับ เราปรับเปลี่ยนพลังงานเสียใหม่ นะครับขอให้เพื่อนๆเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในเส้นทางชีวิตของเรานะครับจุดที่เพื่อนๆยืนอยู่เป็นอยู่ขณะนี้ มันถูกต้องอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องผ่านจะต้องเผชิญ เป็นเส้นทางไปสู่ความสุขความสำเร็จ นะครับ เพื่อนๆนั่นแหละมีความรู้ความสามารถมี skill มีความมุ่งมั่นนะครับ ตั้งอกตั้งใจ แต่พลังงานจากไพ่ Oracle อยากเพื่อนๆมีความสุขนะครับ แต่ละขณะของชีวิต เติมเต็มชีวิตของเราด้วย เสียงหัวเราะนะครับ ไม่คร่ำเคร่งหรือว่า ซีเรียสจริงจังมากจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ ขอให้มั่นใจในสิ่งที่เพื่อนๆได้สั่งสมมาได้กระทำมาในทุกๆด้านทุกๆมิติของชีวิต ช่วงขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆต้องปรับเปลี่ยนนะครับ พลังงานของตัวเราเอง เป็นคนใหม่นะครับ ลดละพลังงานลบข้อคิดข้อวิตกกังวลต่างๆนะครับ ลบเลือนตรงนั้นทิ้งไปหาเวลานะครับ พักผ่อน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหาเวลาที่ออกไป ท่องเที่ยวนะครับ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ไปสถานที่ที่เราไม่เคยไป นะครับ ใช้เวลา ใช้ชีวิตให้สโลว์ขึ้น ช้าลงหน่อย ดื่มด่ำ นะครับ กับแต่ละขณะแต่ละห้วงเวลาให้มากยิ่งขึ้น มีความสุข ที่เรียบง่ายที่เล็กๆน้อยๆมากยิ่งขึ้นนะครับ มองดูโลก โลกกว้าง โลกที่เรา อาจจะไม่ค่อยได้ไปสัมผัส หาเวลาไปท่องเที่ยวนะครับ อยู่กับธรรมชาติ นะครับ ช่วงเวลาการปฏิบัติงานหน้าที่การงานต่างๆ อาจเต็มที่ แต่ไม่ถือไม่แบกไว้ในจิตในใจ เราเต็มที่ในการที่เราทำงาน เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับ ด้วยความตั้งใจเต็มอกเต็มใจ แต่ว่าลด ความคร่ำเคร่งจริงจัง นะครับ ลงไปบ้างนะครับ เติมชีวิตด้วยเสียงหัวเราะด้วยความสุข สิ่งที่เพื่อนๆชอบ นะครับ การแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม อาหารการท่องเที่ยวที่จะช่วยนะครับ ปรับพลังงานให้เพื่อนๆมีความสุข กับชีวิตมากขึ้นนะครับ สถานการณ์จากพลังงานของไพ่ Oracle ก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆชาวธาตุลมว่าเส้นทางของชีวิตเพื่อนๆน่ะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้ว นะครับ ขอให้ลดละเลิกในเรื่องของความคิดวิตกกังวล ขอให้เพื่อนมีความสุขกับชีวิตนะครับ ยิ่งขึ้นมากขึ้น ผ่อนคลายนะครับ เรียบง่าย มั่นอกมั่นใจในตัวเราเองว่าเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว นะครับ พลังงานออกมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเดี๋ยวขอปิดท้ายนะครับ กับคำแนะนำจาก Book of Answer หน่อยว่า Book of Answer จะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเลือกทำในสิ่งที่เพื่อนๆมีความสุขครับ ทำสิ่งใดนะครับ ขอเลือกในสิ่งที่เราทำแล้ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเราเองนะครับ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน และก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็ มีความสุข สนุกกับสิ่งที่ทำนะครับเพื่อนๆ ครับสถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจของเพื่อนๆชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลในห้วงเดือนมีนาคมนะครับ2567นะครับก็จะเป็นไปโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพลังงานตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้สอดคล้องหรือว่าตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เราก็อยากให้เพื่อนๆรับชมไว้ในแง่ของความบันเทิง นะครับเป็นความหวังเป็นกำลังใจเป็นไกด์ไลน์นะครับซึ่งกันและกันและถ้ามีหน้าไพ่ใดๆที่บอยอ่านออกไปแล้วทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายใจนะครับบอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อยากให้เพื่อนรับแต่นะครับ พลังงานบวกข้อคิดข้อพิจารณาที่เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจนำไปปรับใช้นะครับให้การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับมีความสุขมากยิ่งขึ้น สำหรับช่อง Six Element นะครับบอยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่กดเข้ามา Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอยก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ